กรอบ ช่ำๆเลย <laughs> พี่แพรครับผมอยากรู้ทำไมเวลาที่คนล้ม มีแต่คนเหยียบมันเป็นเรื่องปกติครับ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์มันเป็นโลกธรรม เวลาคนบางคนน่ะเวลาได้ซ้ำเติมคนอื่นเขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขาดี ถามว่าดีด้วยตัวเองไม่ดีหรอกถ้าชีวิตถ้ามองด้วยชีวิตตัวเองอ่ะชีวิตตัวเองไม่มีอะไรดีแต่ถ้าพอได้ทับถมคนอื่นที่เขาล้มเขาอะไรอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่าชีวิตกูดีกว่ามึงอะไรประมาณนั้นน่ะ จริงคนมันจะมีความคิดแบบนี้ การได้ทับถมคนอื่นมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าชีวิตเขาดีจากการที่เขาได้ว่าคนอื่นมันมีคนนี้จริงๆนะ มันมีคนแบบนี้ มันจะมีคนประเภทแบบนี้ แต่ถ้าดีด้วยตัวเองอ่ะมันไม่ดีหรอกชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรดีหรอก แต่ถ้ามันได้มีส่วนในการประนามคนอื่น มีส่วนในการประนามคนอื่นมีส่วนในการทับถมคนอื่นน่ะมันจะมีความรู้สึกว่าชีวิตมันดีกว่ามันจะเกิดการเปรียบเทียบและมันจะภูมิใจ มันจะภูมิใจจากการที่มันได้ทับถม ได้ซ้ำเติมมันมีคนแบบนี้มีจริงๆฉะนั้นมันก็มันก็ไม่ใช่หน้าที่เราที่เราต้องไปฟังคำคนพวกนั้นนะ มันไม่ใช่หน้าที่เราค่ะหน้าที่เราก็คือเราก็ใช้ชีวิตของเราซึ่งเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติว่าคนเรามันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงมีรุ่งก็ต้องมีร่วงมันเป็นเรื่องปกติ มีขึ้นมีลงมีรุ่งมีร่วงมันเป็นเรื่องปกตินะ นะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่แค่ใช้ชีวิตต่อไปอย่าให้ประมาท อย่าให้ประมาท เข้าใจไหมก็อย่าแค่ประมาทอย่าประมาท พยายาม control ชีวิตให้ดี ต่อให้มันจะมันจะร่วงหรือมันจะลงก็ให้มันลงแบบเครื่องบินน่ะเคยเห็นเครื่องบินไหม อืมให้มันให้มัน landing แบบนุ่มนวลน่ะ อืมก็ได้ ถ้าเรามีสติ แต่ถ้าเราไม่มีสติไม่มีประมาทมันก็จะเหมือนแบบเครื่องบินที่ล้อมันไม่กางอ่ะ อย่าเป็นเครื่องบินที่ล้อไม่กางก็แล้วกัน ผมนี่ไม่เหลือแม้แต่จะ อะไรอ่ะ เหมือนตอนมีเงินจะมีเพื่อนเยอะพอไม่มีเพื่อนหายเราต้องไม่มีเลยตั้งแต่แรกค่ะ อย่าไปคบคนเยอะ อย่าไปคบคนเยอะ อ่ะล่าสุดเนี่ยประกันน่ะประกันชีวิตอ่ะตัวแทนประกันเอากระเช้ามาไหว้ดิฉันไม่ใช่เอากระเช้ามาไหว้พูดผิด พูดเหมือนเป็นพระอีกแล้วติดอีกแล้วเอากระเช้ามาให้เอากระเช้ามาให้เพราะว่าเป็นลูกค้าไงเอาเป็นลูกค้าเขาก็เอากระเช้ามาให้ บอกเอากระเช้ามาไหว้ เอากระเช้ามาให้ใช่ไหมเขาก็ถามดิฉันบอกว่าเอ่อคุณแพรรี่มีเพื่อนพอจะแนะนำบ้างไหมหมายถึงเขาก็อยากให้เราแนะนำเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้ไปแบบเอาประกันไปนำเสนอไปอะไรดิฉันบอกว่าหนูไม่มีใครอยู่บ้านไม่มีเพื่อนไม่คบใครค่ะไม่มีใครคบด้วยไม่มีใครคบแล้วก็ไม่คบใครเป็น introvert ค่ะ อยู่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับหมากับแมวค่ะไม่คบใครไม่คบ ไม่คบค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นไม่อยากแล้วก็ไม่อยากคบด้วย ไม่อยากเข้าสังคมเป็นคนกลัวสังคมไม่ไม่เข้าสังคม แต่เป็นคนที่ <coughs> friendly ได้เวลาทำงาน friendly เฉพาะเวลาทำงาน ไม่ได้ไม่ได้กลัวสังคมจนแบบว่าแยกแยะไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าให้ไปคบหาส่วนตัวไม่เอาแต่ทำงานได้ friendly ได้เจอผู้คนเวลาทำงาน ได้แยกแยะได้ ทักทายพูดคุยตามวาระตามโอกาส ได้แต่ถ้าให้คบหา ใครเป็นการส่วนตัวไม่เอา เป็น introvert <laughs> จริงพี่บุ๋มอันนี้นิสัยหนูเลย แต่ถ้าเวลาออกงานอะไรเงี้ยเข้าสังคมออกงานที่จะต้องเจอกันเป็นครั้งคราวตามวาระตามโอกาสอันนี้ไม่กลัวอันนี้ไม่กลัวไม่แพนิคไม่กลัว เจอได้พูดคุย ปราศัย จริงใจอะไรเงี้ยเต็มที่ได้ แต่ว่าถ้าให้แบบรู้จักเป็นการส่วนตัว ไม่เอา ไม่เอาค่ะเจอกันเวลาทำงานพอค่ะทักทายกันตามมารยาท แต่ว่าไม่ต้องสนิทกันเยอะแต่อย่าสนิทกันเยอะค่ะ ไม่มีความจำเป็นต้องสนิทกันเยอะนะ เราค่อยไปเจอกันเวลาทำงานแล้วกันนะคะ <laughs> จริงไม่เอาปวดหัว เออแล้วเพราะว่าสุดท้ายมันหนีไม่พ้นเรื่องมันหนีไม่พ้นเรื่องผลประโยชน์ไง มันจะหนีไม่พ้นเรื่องผลประโยชน์ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากลำบากใจอ่ะ คบคนแล้วสุดท้ายมันนำความลำบากใจมาให้เราอ่ะเราก็เลยไม่อยากคบ มันลำบากใจ คนนู้นก็อยากให้เราอันนี้คนนี้ก็อยากให้เราอันนั้นแล้วมันก็กลายเป็น กลายเป็นบุญคุณระหว่างกันน่ะมันไม่เอา มันไม่เอา อืม ไม่เอา กลายเป็นเรื่องที่เอาเขาทำให้เราแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำให้เขาอย่างเงี้ยมันไม่เอา บางอย่างเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำเราไม่เต็มใจจะทำเราเราฉะนั้นเราก็จะคบใครเราก็ มีช่องว่างเยอะๆมีระยะห่างเยอะๆ <coughs> มีระยะห่างเยอะๆอย่าไปตีสนิทกับใครมั่วซั่ว แล้วก็อย่าให้ใครมาตีสนิทกับเรามั่วซั่ว เพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะลำบากใจ เดี๋ยวเราจะลำบากใจพอมันคนมันสนิทกันเยอะๆอ่ะมันจะ บางทีมันจะ มันจะลืมระมัดระวังที่จะให้เกียรติกันมันจะลืมระมัดระวังที่จะแบบ ที่จะแบบ เอ่อรักษาระยะห่างเนี่ยมันต้องระวัง จริง คุณต้องระวังนะคะ ฉะนั้นก็คบหากับใครอะไรกับใครคุณก็ ต้องมีระยะห่างมีอะไร โดยเฉพาะกับบางคนถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้คนแบบนี้มัน เขาเขาค่อนข้างที่จะแบบ อะไรค่อนข้างที่จะแบบ ดูไม่ค่อยหวังดีกับเราอะไรแบบเนี้ย เข้าใจไหม เรียกว่าความสันโดษ ได้ไหมครับไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบ แต่ดิฉันอาจจะไม่เหมือนพวกคุณนะดิฉันอาจจะไม่เหมือนพวกคุณเพราะว่าวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์มันต่างกันดิฉันน่ะมีวิถีชีวิตและไลฟ์สไตล์แบบพระมาเยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีได้ได้ได้ไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตแบบพระมาเยอะมันก็จะมองแบบพระแต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะคนข้างนอกใช่ไหม คนทั่วไปคนข้างนอกเขามีเขามีสังคมเขาเติบโตมาด้วยการที่เขามีสังคมมีกลุ่มเพื่อนเขารักความสนุกเขาต้องปาร์ตี้เขาอะไร อันนั้นเขาก็จะมองโลกอีกแบบนึงแบบนั้นเขาก็จะมองว่าการมีเพื่อนนะมันเป็นสิ่งที่ดี การได้มีเพื่อนการได้เข้าสังคมการได้ปาร์ตี้การได้ไปเที่ยวการอะไรมันคือมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งมันก็แล้วแต่เพราะว่าแต่ละคนมัน <coughs> มันผ่าน การใช้ชีวิตมาต่างกัน มันผ่านการใช้ชีวิตมาต่างกันมันไม่เหมือนกันอย่างดิฉันมันแบบเสพติดแบบความเป็นพระไงเสพติดความเป็นพระมา พระก็เขาจะ กุดใครกุดมันน่ะ พระมันจะเขาจะแบบนี้นะคะวิถีพระก็คือ กุดใครกุดมัน จะประชุมกันเฉพาะเวลามี จะประชุมกันเฉพาะเวลามีสังฆกรรม เท่านั้นประชุมกันเฉพาะเวลามีสังฆกรรม ลงอุโบสถ ฟังปาฏิโมกข์ทำวัดสวดมนต์ แค่นั้นแต่พอเว้นนอกเวลาเขาก็จะกุฏิใครกุฏิมัน ต่างคนต่างอยู่เขาจะไม่ค่อยวุ่นวายกันมันจะไม่ค่อยเหมือนฆราวาส เรื่องสังสรรค์ก็ไม่มีพระ ไม่มีเรื่องสังสรรค์ไม่มีเรื่องอะไรเขาก็จะอยู่กุฏิใครกุฏิมัน <coughs> ดิฉันก็จะติดฟีลลิ่งแบบเนี้ย เวลาอยู่วัดก็ไม่ค่อยไปไหนนะ ก็จะอยู่หมายถึงว่าไม่ค่อยไปไหนคือไม่ค่อยไปห้องใครดิฉันเป็นคนไม่ชอบไปห้องคนอื่น เนี่ยนิสัยเนี่ยเป็นตั้งแต่เป็นพระ ไม่ชอบไปกุฏิพระรูปอื่น ไม่ชอบไปเที่ยวกุฏิใครไม่ชอบไปนั่งคุยที่กุฏิใครไม่ชอบชอบอยู่ห้องตัวเอง ชอบอยู่ห้องตัวเอง สบายใจ มันก็เลยจะติดนิสัยนิดนึง นะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอายุมากขึ้นมากขึ้นก็เข้าใจเองแหละค่ะอายุมากขึ้นก็จะเข้าใจเองว่า เราก็จะเริ่ม ไอ้ความระดับความสำคัญที่เราเคยเคยคิดไว้อะ มันเกี่ยวกับช่วงวัยด้วยนะคะทุกคนมันเกี่ยวกับช่วงวัยด้วยนะ เรื่องการให้ความสำคัญอะมันจะมันจะเป็นเรื่องของช่วงวัยด้วย ช่วงวัยนี้สิ่งที่สำคัญคือแบบนี้ ช่วงวัยนี้